เรียบร้อย นะครับ ด้านหลังก็จะเหลืองอร่ามแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้นะครับหนูอบโอ่ง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับเราจะมาทำเมนูหนูอบโอ่งนะครับซึ่งเป็นเมนูยอดนิยมที่คนถามหากันเยอะมากนะครับวันนี้นะครับผมมีโอกาสที่ดีนะครับ มีลูกค้าสั่งทำหนูอบโอ่งให้จะส่งให้แล้วก็ ผมก็เลยจะเอา เมนูเนี้ยครับหนูอบโอ่งเนี่ยที่ลูกค้าสั่งนี่แหละนะครับก็มาทำแล้วก็จัดส่งให้ลูกค้าแล้วก็ถือโอกาสที่ดีนะครับ ทำเป็นคลิปนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยว่าวิธีการทำหนูอบโอ่งทำยังไงนะครับจริงๆผมทำเป็นคลิปออกมาแล้วนะครับวิธีการตั้งแต่การหมักนะครับแล้วก็ การทำโอ่งก็มีนะครับท่านผู้ชมเจาะโอ่งยังไงทำยังไงเนี่ยผมทำลงไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งมีคนถามเข้ามาเยอะนะครับก็เลย ถือโอกาสที่ดีทำคลิปนี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเมนูหนูอบโอ่งนะครับผมจะทำแล้วก็ซีลสุญญากาศนะครับแล้วก็แพ็คเตรียมจัดส่งให้กับลูกค้านะครับทำให้ดูว่าทำกันยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ผมถอนขนหนูเสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวเหลือขั้นตอนการชำแหละนะครับเดี๋ยวเราจะไปชำแหละหนูแล้วก็เราจะเอามาหมักแล้วก็ลงโอ่งอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาซีลแล้วก็เตรียมส่งวันพรุ่งนี้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปชำแหละหนูกันเลยครับวิธีชำแหละนี้ก็เราสามารถ ชำแหละจากจากปากก็ได้นะครับหรือว่าจาก จากหัวจากหางก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับเรา ก็ชำแหละแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับ นี่เลย แล้วก็ซีลสุญญากาศนะครับแช่ฟิตเอาไว้นะครับถ้ามีลูกค้าสั่งก็เราก็จะจัดส่งตามออเดอร์นะครับส่วนหนูอบโอ่งก็ทำตามสั่งนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้ทำการหมักหนูนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนของการหมักเนี่ยคือจริงๆแล้วหนูเนี่ยเราสามารถใส่แค่เกลือนะครับหมักแค่เกลืออย่างเดียวก็ได้แล้วก็ชูรสก็ได้นะครับหมักแล้วก็อบเลยก็ได้นะครับเพราะว่าหนูมันจะมีรสชาติความอร่อยของมันอยู่แล้วแล้วก็เราไปเสิร์ฟกับน้ำจิ้มนะครับเราไปทำน้ำจิ้มพริกป่นนะครับมะนาวนะครับน้ำปลากระเทียมพวกนี้ครับแล้วก็ต้นหอมพวกนี้ครับใส่ลงไปแล้วก็กินกับก็อร่อยเหมือนกันนะครับสำหรับหนูอบโอ่งแต่ว่าตัวนี้คือจะหมักเป็นสูตรของผมเลยก็คือจะใส่พวกเนี่ยครับ พวกกระเทียมนะครับ สูตรก็คือจะมีแค่หลักๆก็คือจะมีพวกกระเทียมนะครับแล้วก็จะมีใครชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยลงไปด้วยนะครับมีกระเทียมมีเกลือนะครับมีชูรสมีรสดีนะครับมีน้ำมันหอยแค่นี้ครับไม่ไม่ไม่ได้เยอะเลยก็คือสูตรหมักทั่วไปนะครับที่หมักรสชาติเนี่ยมันมันจะ ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับหนูนะครับ คือบางคนที่กินหนูก็คือชอบรสชาติของหนูนี่แหละนะครับ ทีนี้เราจะมาอบกันนี่นะครับเดี๋ยวอบแล้วก็ส่งลูกค้า เนี่ยนะหมักเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็จะมา อ่าใส่หีบกันนะครับ หีบผมใช้แบบนี้เลยเพราะว่ามันจะง่ายนะครับ มันจะง่ายกว่า อ่าหีบที่เป็นหีบทั่วไปที่เขาทำอบโอ่งกันนะครับ คือผมชอบชอบแบบนี้นะครับ คือดีได้อ่า แบบมาจากทีมงานลูกฟาร์มสาขา อำเภอกะสังนะครับ นี่ ล้นหีบเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ล้นหีบเลย อ่านี่ล้นหีบเลย น้องอย่าน้องเฟื่องฟ้าอย่างงอแงค่ะอย่างงอแงค่ะ ไม่เอาอย่างงอแงโอเคนี่ครับได้ละ เดี๋ยวเราไปลงโอ่งกันนะครับท่านผู้ชมนี่เอาไปลงโอ่งกันเลยนะครับนี่ นี่ลงโอ่งเรียบร้อยนะครับนี่ใส่อย่างนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวไว้อย่างนี้เลย นะครับอันนี้ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่เลยนะครับใส่หีบโอ้ใส่ได้ไหมเนี่ยเกือบล้นหีบท่านผู้ชม <laughs> โอเคแล้วใส่ตับไปก่อน <laughs> นี่นะครับ โอ้เต็มหีบพอดีเลยครับท่านผู้ชม สุดยอด ตัวใหญ่มากนะครับนี่ เห็นนะครับ โอ้ล้นล้นล้นหีบเลย นะครับนี่ ทำงานไปก็ระแวงน้องเฟื่องฟ้าไปฮะเดี๋ยวจะตกรถ <laughs> นี่เราทำแบบนี้ครับมันง่ายนะครับตอนใส่หีบไม่ไม่ต้องไปมัดไปอะไรครับแล้วก็ เอาใส่เลยนะครับลักษณะนี้ นี่ลักษณะนี้นะครับใส่ไปเลย เดี๋ยวเราจะมาซีลเจ้าตัวนี้นี่สวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่แกะออกมาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับสุกเรียบร้อย นะครับไซส์นี้ไซส์ใหญ่นะครับโลสามโลสี่นะครับตัวนี้ ครับ ตัวนี้โลกว่านะครับกิโลกว่าลองลงมานะครับลองลงมานะครับไซส์ใหญ่นะครับลูกค้าบอกว่าอยากได้ตัวใหญ่ๆบิ๊กๆเลยนะครับก็จัดให้นะนี่สองตัวนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าเครื่องซีลกันเลยนะครับ หาถุงก่อนนี่ถุงซีลเรา อันบิ๊กๆใหญ่ๆไปเลย สองสองนะครับ นี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ สวยงามนะครับ สวยๆเลย เรียบร้อย นะครับ ด้านหลังก็จะเหลืองอร่ามแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้นะครับหนูอบโอ่ง ครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นอีกแบบนี้นะครับก็จะน่ากินแบบนี้เหลืองๆแบบนี้เลย
อบโอ่งเสร็จแล้วนะครับผมทิ้งไว้ในโอ่งเนี่ยก็คือปิดฝาไว้คือไม่มีไฟไม่มีอะไรนะครับก็คือเก็บเหมือนเก็บในอุณหภูมิปกติเนี่ยครับ ผมทิ้งไว้สองวัน นะแล้วผมก็เอาเอาออกมาใส่ตู้เย็นไว้ นะครับหนึ่งวันนะเป็นสามวันนะแล้วก็ผมเอามาเวฟกินมันก็กินได้ปกติครับไม่ไม่ได้มีปัญหาไม่เน่าไม่เสียไม่อะไรเลยดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือเราสามารถส่งกับกล่องแบบเนี้ยคือสามารถส่งอุณหภูมิปกติก็ได้แต่ว่าผมจะ save ในเรื่องของการเน่าเสียก็คือส่งกับ รถเก็บความเย็นดีกว่านะครับส่งกับ บริษัทนิ่มเอ็กเพรสนะครับผมแล้วก็วิธีการแพ็คเนี่ยก็คือจะ save อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะใช้ตัวกระดาษหนังสือพิมพ์ห่อไปด้วยนะครับกระดาษหนังสือพิมพ์ห่อตัวสินค้าของเราไปด้วยนะครับก็คือมันจะช่วยซับในเรื่องของพวกความมันแล้วก็เก็บความเย็นอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับหนังสือพิมพ์นะครับโอเคแล้วก็ขั้นตอนการส่งก็เขียนชื่อที่อยู่ปกติเนี่ยนะครับของลูกค้าแล้วก็ของเรานะครับเหมือนการส่งปกติเลยแล้วก็แพ็คนะครับ ที่การแพ็คก็เดี๋ยวแพ็คกล่องก่อนนะครับโอเค สวยนะครับ ก็ห่อไปเลยครับห่อดีๆเลยนะครับ นี่ครับ ห่อเลยห่อดีๆเลยนะครับแล้วก็ นี่เลย ห่อเป็นเหมือนข้าวต้มเลยนะนี่นะครับ นี่ กลัวเน่าเสียครับ ไม่เสียแน่นอนนะครับ ได้แล้วหนึ่งตุ๊ก เวลาห่อไอตัวหนูแช่แข็งก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเราใช้หนังสือพิมพ์ห่อแบบนี้มันจะช่วยเก็บความเย็นด้วยนะครับก็สามารถอยู่ในกล่องได้นาน เราก็เอาใส่กล่องลงไปนะครับท่านผู้ชมแบบนี้เลยนะครับห่อหนังสือพิมพ์แล้วก็ใส่ในกล่องแบบนี้เลย ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูหนูอบโอ่งนะครับซึ่งลูกค้าได้สั่งทำเอาไว้นะครับผมก็เลยถือโอกาสดีๆนะครับวันนี้ก็มาแบ่งปันวิธีการทำนะครับว่าทำอย่างไรซีลอย่างไรนะครับแล้วก็แพ็คการจัดส่งอย่างไรนะครับวันนี้ก็แบ่งปันนะครับมีความรู้อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมาแบ่งปันลงในช่อง YouTube หนูพุกยักษ์สกลนครนะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูเนี่ยก็ทักทายเข้ามาปรึกษากันได้นะครับตอนนี้เนี่ยของเราเนี่ยเราจะฟูลเต็มที่เลยสำหรับการทำหนู
หนูเนื้อนะครับแปรรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นหนูแช่แข็งนะครับซีลสุญญากาศอย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แช่แข็งแล้วก็ จัดส่งเป็นหนูสดนะครับแล้วก็รอบการจัดส่งของเรานั้นก็จะเป็นวันจันทร์กับวันศุกร์นะครับสองวันในหนึ่งสัปดาห์นะครับเพราะว่าต้องมีเวลาทำแล้วก็จะเป็นเมนูอย่างวันนี้ครับหนูอบโอ่งนะครับหนูอบโอ่งนี่ก็สั่งต้องสั่งทำเอาไว้เพราะว่าคือเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ได้กินของสดๆนะครับของดีๆนะครับก็คือสั่งทำปุ๊บเราทำแล้วก็จัดส่งให้เลยนะครับก็จะมีช่วงเวลาอย่างสั่งวันนี้ก็อาจจะได้วันวันพรุ่งนี้ก็คือวันศุกร์นะครับแต่ว่าถ้าสั่งวันพรุ่งนี้ก็คือต้องได้วันประมาณวันจันทร์นะครับก็ต้องมีเวลาในการทำใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็ซีลสุญญากาศอย่างดีแล้วก็จัดส่งให้กับทุกท่านนะครับก็วันนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมในช่อง YouTube หนูพุกยักษ์สกลนครนะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูก็ โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ห้า นะครับ หรือนะครับ Facebook หนูพุกยักษ์สกลนครนะครับ ไลน์ก็เบอร์โทรนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับก็มีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูหรือว่าอยากได้หนูเนื้ออยากได้หนูอบโอ่งสั่งกันเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันทุกๆประสบการณ์นะครับท้ายที่สุดครับผมก็ฝากนะครับทุกท่านนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ในช่อง YouTube หนูพุกยักษ์สกลนครเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ หลับอยู่ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม กว่าจะได้แต่ละคลิปไม่ธรรมดา พอแล้วพอแล้วไปถ่ายเขา เดี๋ยวป๊าป๊าทำงานก่อนค่ะป๊าป๊าทำงานก่อนเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายอ่าบ๊ายบายบ๊าย